วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณลานด้านหน้ากองบัญชาการกองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์ แม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พื้นที่ภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายประจมปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อบูรณาการกำลังพลยุทโธปกรณ์ ร่วมกับส่วนราชการเตรียมความพร้อมป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละออง ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีเป้าหมายกำหนดเป้าหมายสำคัญ หก ดอย สิบเก้า รอยต่อ แปด พื้นที่เสี่ยง โดยลดจุดความร้อนและพื้นที่เผาไหม้ลง ร้อยละ ยี่สิบ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกหน่วยงาน โดยมีประชาชนเป็นกำลังหลักในการแก้ไขปัญหา
นะครับการแก้ไขปัญหา เรื่องของไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองทั้งทั้งสามส่วนเนี่ยนะครับ ในระดับชาติกระทรวงทรัพย์และสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเป็น เป็นหน่วยงานหลักนะครับแต่พอมาถึงระดับในในระดับภาคเนี่ย ก็มอบให้กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สาม มาบูรณาการหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยร่วมกันแก้ปัญหาแล้วก็ ภาคเหนือเนี่ยมันมันจะเป็นภาคที่มีปัญหาผลกระทบมากที่สุดในในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลายาว ก็เลยกองทัพภาคที่สามซึ่งรับผิดชอบภาคเหนืออยู่ก็มา มาช่วยดูแลในระดับภาค ขณะเดียวกันในระดับจังหวัดเนี่ยก็เป็นหน่วยงานของของกระทรวงมหาดไทยก็โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับเราก็ทั้งสามทั้งสามระดับเนี่ย ก็จะมา บูรณาการแชร์ข้อมูลกันมาอำนวยการเพื่อ เพื่อทำให้สภาพอากาศของของภาคเหนือที่มันมีปัญหาขึ้นทุกปีเนี่ยให้พยายามลดน้อยลงไปทุกปีนะครับโดยปีนี้ก็ตั้งเป้าให้ลด ไปใน จำนวนทั้งจุดความร้อนและ สภาพอากาศให้ดีขึ้นกว่าปีแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็พยายามจะตั้งเป้าหมายท้าทายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ลดปัญหาในเรื่องของไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง ในภาคเหนือให้ลงไปให้ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ท่านประเมินสถานการณ์ภาพรวมของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในปีนี้เป็นยังไงคะ แล้วแผนการปฏิบัติการยังคงเหมือนเดิมอย่างเช่นทุกปีที่ผ่านมาไหม แล้วจะมีเพิ่มปฏิบัติการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อ คือขณะนี้เราเราตั้งกองบัญชาการ ควบคุมรวมทั้งแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันมาแล้ว สี่สิบแปด วันนะครับ ใน สี่สิบแปด วันที่ที่เราเริ่ม เริ่มทำงานมาเนี่ย ปรากฏว่าสภาพอากาศต่างๆเนี่ย พบปัญหาน้อยกว่าปี หกห้า เออน้อยปีน้อยกว่าปีหกสี่นะครับปีประมาณหกสี่นะครับปีปีนี้สภาพต่างๆน่าจะ น่าจะ ลดความรุนแรงลงนะครับ แต่อย่างอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ยังไงก็ตามมันยังมีระยะเวลาอีกมากพอสมควรนะครับจนถึงประมาณเดือนเมษาที่เราจะต้องช่วยกันรณรงค์ สร้างความตระหนักความรับรู้รวมทั้ง ร่วมมือกันนะครับในการที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของไฟป่าฝุ่นละอองในในทุกๆจังหวัดเลย และห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เหนือตอนบนในในช่วงนี้ก็ยังสภาพอากาศอยู่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีและดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีเหนือตอนล่างอยู่บางจังหวัด ทางด้านทางด้านพิษณุโลกทางด้านตากทางด้านกำแพงเพชรเริ่ม ก็ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นอันตรายนะครับแต่ว่าเริ่มเริ่มต้องเฝ้าระวังแล้ว นะครับก็มีอยู่เหนือโซนล่าง ซึ่งใน สี่สิบแปด วันที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เริ่มดำเนินงานแล้วนะครับแต่เพียงแต่ไม่ได้เข้าไปดับไฟ ไปดับไฟแต่เข้าไปสร้างการรับรู้ นะครับไปคุยกับชาวบ้านในเรื่องของ ถ้าเกิดปัญหาไฟป่าแล้วจะมีผลกระทบอะไรอย่างเรา ทหารจัดชุดทั้งหมด สิบห้า ชุดนะครับสิบห้า ชุดเข้าใน เก้า จังหวัดที่ที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆ เข้าไปพูดคุยเพื่อที่จะ สร้างการรับรู้รวมทั้ง เฝ้าระวัง ไม่ให้เกิดคิดว่ามันน่าจะได้ผลในใน ในในระยะหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ อย่างพื้นที่หกดอยที่ท่านบอกอะค่ะ มันเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดไฟป่ามาตรงนี้เรามีการดำเนินการอย่างเข้มข้นยังไงคะ
พื้นที่หกดอยเนี่ยเป็นพื้นที่เฝ้าเราเรียกว่าพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นปัญหาที่ซ้ำซากและเกิดขึ้นทุกปี เราก็ให้ความสำคัญในในพื้นที่ ในในหกดอยนี่จริงๆสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็จริงๆที่น่าเป็นห่วงก็คือมีอยู่ พื้นที่อยู่ประมาณเก้าจังหวัดแค่นั้นเองนะครับ ที่ที่เราเฝ้าระวังแล้วก็มีอยู่ในในอย่างที่ว่านี่คือในหกพื้นที่หลักในหกดอยนะครับที่ที่เราจะต้อง ระวังมากๆก็คือเรื่องของไฟป่าแต่สภาพฝุ่นละอองเนี่ย โดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็กมันในส่วนของ รถยนต์สภาพรถยนต์ต่างๆต้องต้องอาศัยทางท่านผู้ว่าท่านขนส่งจังหวัด เข้ามาช่วยในแก้การในการแก้ปัญหาในในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับเชิญท่าน อธิบดีต่อ